Samsung Galaxy M55s โผล่บน Geekbench ใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 7 Gen 1 จอเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในเร็วๆนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ เราได้มีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy M55s ที่เพิ่งจะผ่านการรับรองจากหน่วยงาน BIS ประเทศอินเดีย เป็นการส่งสัญญาณแล้วแหละว่ารุ่นนี้เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นในเรื่องของผลทดสอบของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ผ่าน Geekbench นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Samsung Galaxy M55s ได้มีสเปคเนี่ยในรหัสรองรับนะครับ SM M558D ทำคะแนนต่างๆออกมาได้นะครับ อันแรกเลยคือ Single Core นะครับจะอยู่ที่ 1,015 คะแนน ในขณะที่ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,347 คะแนนนะครับ อุปกรณ์ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7 Gen 1 นะครับ เหมือนกับ Galaxy M55 รุ่นดั้งเดิม และจะมี RAM นะครับให้มา8 GB ซึ่งเท่ากับหน่วยความจำเริ่มต้นของ Galaxy M55 เช่นกัน แม้จะดูเหมือนว่าไม่อัปเกรดอะไรมากมายนะครับ หรือ RAM อะไรเงี้ยเนาะ แต่มีบางส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ที่เราจะเห็นในเรื่องของกล้องแล้วก็แบตเตอรี่ครับ สมาร์ทโฟนที่มี S ต่อท้ายอย่าง Galaxy M32s และก็ Galaxy M30s เนี่ยเทียบกับรุ่นธรรมดา เจ้าตัว Galaxy M55 รุ่นธรรมดา ก็จะมีกล้องเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ กับกล้อง ultra wide 8 ล้าน กล้องเซลฟี่ 50 ล้านนะครับ ที่หาได้ยากเนาะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จเร็วที่ 45 วัตต์ ซึ่งอาจจะเป็นการอัปเกรดคุณสมบัติเหล่านี้ใน Galaxy M55s ก็เป็นได้ ก็คือแบบกล้องดีขึ้นไหมแบตมากขึ้นนิดนึงไหมชาร์จเร็วมากขึ้นไหมอะไรเงี้ย อันนี้ยังไม่ confirm นะ แค่แบบคาดการณ์ว่าจะอัพตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลที่มีการรองรับจาก BIS เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มีแค่ในเรื่องของความเร็วประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลบางส่วนแล้วกันที่เรานำมาฝากกัน ซึ่งเป็นจุดบ่งชี้แล้วว่ารุ่นนี้เนี่ยใกล้จะเปิดตัวแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ และยิ่งถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ ชัดเจนมากแค่ไหนเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับสำหรับแฟนซัมซุง สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย